โล สวัสดีครับน้องๆทุกคน โอ้ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะก่อนที่จะมาชมคลิปเรานี่ วันนี้เราอยู่กันที่ริมทะเลนะครับ โอ้ว้าววันนี้เราพาเจ้า สัตว์โลกน่ารักของเรา มาเที่ยวทะเล ว้าวตัวแรกเลยนี่เป็นเจ้า Zebra ม้าลาย โอ้ เอาเดี๋ยวเราพาเจ้าสัตว์ทั้งหลายของเรา ออกมาเที่ยวทะเลนี่วิ่งลงน้ำไปเลย แน่จริงเจ้าวิ่งลงน้ำไปเลยนี่ ตัวหนึ่ง ไทรเซราทอปส์นะครับ ว้าวเจ้าไทรเซราทอปส์ตัวใหญ่ไปเลยตาม ม้าลายไปนู่นเลยนะม้าลายไม่รอเพื่อนเลยนี่เจ้าเดอะฮัก ตัวใหญ่โอ้ ว้าวเจ้าเดอะฮัก เย่เย่เย่ นี่เดอะฮัค อยู่กลางทะเล โอ้โหม้าลายไปนู่นแล้วม้าลายไปไวมากเลยทุกคน โอ้นี่ เดี๋ยวเรา นี่ ไดโนเสาร์ เอ้ยไม่ได้ นี่เราไม่นู่นไดโนเสาร์ ไปแล้วเจ้า ไทรเซราทอปส์ไปนู่นแล้วนะครับ แล้วก็นี่ เจ้า โอ้เจ้าม้าลาย จะลงทะเลแล้วนะครับน้องๆ โอ้โหพี่ม้าลายของเรา นี่ ให้ตายสิ วู้ เย่ มาแล้วเจ้าไทรเซราทอปส์กำลังมา เอาให้ตายนี่ม้าลาย โอ้เย่ โอ้ย นี่รถถังมาแล้ว รถถังกำลังจะไปยิงเจ้านี่เจ้า พี่ม้าลาย ม้าลายเป็นอะไร โอ้เย่โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ